เสิร์ฟเสิร์ฟมาค่ะ ป๊าด
บ่ถือก
บ่ถือ
ถึก
ขามาสูตรนี่ข่อยว่า
ป๊าดถึกพะนะบ่ถึกซ้ำ
มายายแปร ถูกสอง
ถูกสองแล้ว อันไหนเนาะอันใดถึกอันใดบ่ถึกเนาะ โอ้ย ข่อยมางงแท้มาเนี่ย ข่อยบ่เปลี่ยนหลายดอกแป
ถูกสาม
ถูกสามแล้วเด้อเธอ อันใดเนาะ
ถูกสอง
เอาขึ้นมาหม้องเก่าซะเธอ
ถูกสอง
โอ้ย งำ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 
ถูกสาม
ถูกสามแล้ว ถูกทางไหนเนาะถูกทางไหนเนาะแปเอ้ย อันใดถูกอันใดบ่ถูกเนาะ ขอสลับพับนี้ซะเด้อ บ่สลับหลายดอก
ถูกสอง ถูกสอง
โอ้ย
บ่ถูก ถูกสอง ถูกหนึ่ง ถูกหนึ่ง
เอา ย้ายไปไสมาไสเนาะบัดนี้เนาะ หลงหม้องแล้วล่ะเด้อ ย้ายดูหลาย
ถูกสอง หนึ่ง
หกสองพะนะ ปวดใดวะ
ถูกหนึ่ง
เอา
ถูกหนึ่ง เปลี่ยนไม้เซตค่ะ
เป็นจังน้อย โอ้ยสั่งไปไงอันนี้ให้
ถูกสอง
ถูกสองแล้ว จังสิสองทางไหนเนาะ เปลี่ยนอยู่รอแถวนี้ละ
ถูกหนึ่ง
ถูกสองเป็นบ่วังหัน นี่มันเป็นถือกสองเดียว ขอมองนี้ด้วยเอา
ถูกสอง
ห้วย
เอา
ถูกหนึ่ง
เอา
ไม่ได้กินยาบำรุงสมอง ตายค่อยตาย ถูกสองมันอยู่หมองใดถูกสองถูกสองอยู่หมองใดถูกสอง ถูกสองอยู่หมองใดถูก เอาตายเป็นตายอะเริ่มไม่ลดเลี่ยน
ถูกหนึ่ง สีชนะจะเคลียร์ตี ไม่ถูกค่ะ ถ้าถูกสองมาลดมันก็ต้องเอากลับคืนมาค่ะถ้าสลับไปเรื่อยมันจะถูกยังไงอะยายแป๊ะค่ะ ต้องดูด้วย
บ่ถือ
ถึงสาม
โอ้ยอย่านะ อย่านะ อย่านะ โอ้ย
ถูกใจเนาะ
หัวใจแล่นลงไปอยู่ตะตุ่มพุ่นบัดนี้
ข่อยบ่เปลี่ยน
ถูกสามแสดงว่าเปลี่ยนกี่ครั้ง
ข่อยบ่เปลี่ยนหลายดอกคุณ ข่อยสิเปลี่ยนน้อยๆ
ถูกสี่ถ้าเปลี่ยนหน่อยไม่ชนะนะคะ
ถูกสี่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ถูกสีแล้วพะนะเด้อ
โอเค ยายแปรชนะค่ะ
ปาดปั๊มตาจับ
ตามตามตาม
เอาแม่นหยังบัด
งง ค่อยงง
คอยงงว่าสันยังงงบ่แล้วอยู่ค่ะ
มา
งงอยู่
ยายแปรครั้งที่หนึ่งนะคะเอาให้ได้นะคะมาเลยจ้า
มืออื่นได้พวกมาไล่ค่ะได้500ก็แบ่งพันไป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 มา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 ห้ามาพันมาจ้า
พันมาพัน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 ว้ายได้พันเร็วเฮ้ย
ได้อีหลีมืออื่นสิซื้อมาขอ
เฮ้ยอะไร
เอาให้ได้
เด้อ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 ปั๊บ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 
500 ได้ ฮ่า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 
มาบ่เล่นลองมาเล่น
ได้อยู่50 บาท
50 บาทยายแปรครั้งสุดท้ายอะ ถ้าดวงดีเอาให้ได้ค่ะมือเลขออกมาวัดดวงไปเลย
เอาให้ได้เด้อ เอาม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 า500มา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 500 500สิมามาอีหลีวะมาอีหลี
ได้ได้
โอ
ต้องดูใกล้ๆนะคะ
้ยนัว
ตรงๆนะ
ว่าหนาเลย
มันติดแดงค่ะ
โอ้
ถ้างั้นเธอได้มันหมดเลยเนาะ
ไม่ได้ค่ะ เสียดายมาก
เสียดายจัง
เยี่ยม
เยี่ยมเธอได้ไป